แล้วพูดตัวอาสูงส่ง
ไหนโอเคเจอกันนะ
ไอ้ตาเป็นไอ้ตาเป็นไอ้ตาเป็น
วัดเดอะจังเกิล
เจอศพสีน้ำเงินเจอในห้องยิงไอ้นั่นอะยิงจรวดอะที่มันยิงอุกกาบาตอะแบมออกจากห้องน้ำเห็นแอมยืนไอ้ห้องปั่นน้ำเห็นแอมยืนทิ้งขยะอยู่
ศาสตราจารย์วิเคราะห์ที
โหชิบหายศาสตราจารย์โปลิกกูไปแล้วดิ
ไม่มูลยังไม่เยอะพอ
ใครอะ
เรียบร้อยขี้ยังไม่เยอะพอนั่นเอง
ขี้ยังไม่เยอะพอสีฟ้าคือใครอะสีฟ้าดูดีๆดู
ไม่บอกไม่บอก
ขอบคุณครับ เออใช่ไหมจำไม่ได้แล้ว
เฮ้ย หนาว มันหนาวเหลือเกิน
ผีนี่มันหนาวจริงเลย
ไอ้ตาเป็น
ตืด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 ไปไหนแล้วนะเมื่อกี้สีแดงไปไหนแล้วนะเมื่อกี้สีแดงไปไหนแล้วนะ เมื่อกี้สีแดงไปไหนแล้วนะ ไม่รู้นะครับว่าเขาไป ไหนกันแล้ว
ใช่ไหม
ปัง เราก็ต้องเดินไปแบบเด็ดๆอุ้ยสีขาวเจอสีขาวอ่ะฮัลโหลเจนฮัลโหล
ฮัลโหล
ศพสี
ตรงไหนนะ
ล่างซ้าย
ล่างซ้ายเหรอ
ล่างซ้ายเหรอ กูก็อยู่แถวนั้นแหละ
กูเดินมา
แต่เจนปั่นน้ำอยู่อีกห้องหนึ่ง
เจอ
เจนเดินออกมา
ปั่นน้ำเหรอ
อ่ะ
ปั่นน้ำในห้องเหรอเดี๋ยว
ไอ้น่ะตายด้วยนี่
อ่ะโอนว่ามา มันจะ
ปั่นน้ำในห้องเหรอเจน
ใช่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 
แต่
โอนว่าไงโอน ใครตามึงพูดเลย
ให้ตาพูดก่อน
ก็คือ
แต่กู
เจอศพสีขาวถูกไหม
ใช่
สีอะไรสีชมพู
อยู่ข้างนอกอ่ะ
สีขาวหรือชมพู
สีขาว
เจอขาว
อ่ะคืออย่างงี้ ข้างนอกถูกไหมห้องนอกสายล่าง
17 วิ
นี่ก็เจอศพสีชมพูอ่ะตรงห้องหมุนน้ำอ่ะ กูรีบพูดแล้ว
เจน
มึงเอาใคร
เอิญว่าเจนเอิญ
เจอเอิญ
งั้นต้องเปิดเจนกันละมั้ง เรียบร้อยเดี๋ยวมันจะเป็นกูยังไงวะ
ว่ายตากับอ้น เหรอวะ
ใช่
แต่เราก็อยู่กับเจนนะ
ใช่
มันจะเป็นกูยังไงคือกูเพิ่งมาเจอไง
มึงกับ
นั่นแหละ
พ่อตาชื่อ
ไอโม
เอิญไม่เป็นพยานให้กูเลยทั้งนั้นที่กูทำ quest กูก็เคย
เขินเฉย
แล้วนี่ไงเราก็บอกแล้วแต่ว่าตอนนั้นบอกไม่ทันเจนตกลาวาไปก่อน
โอ้โอเค
แล้วครับ
บอกมาเลยคนหนึ่งใครอ่ะ
จัดการได้ละหนึ่งอ่ะ
เราสบายแล้วเราสบายแล้วโอ้โหเหลือตั้ง5 คนโหวตเลยโหวตเลยโหวตสีเหลืองอ่ะโหวตสีเหลืองอ่ะ
ไหนวะ โหวตสีเหลืองใช่ไหม โหวตสีเหลืองใช่ไหมชิบหายกูที่ประเทศคน ไปเร็วๆดิเร็วๆเร็วๆเร็ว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  ไอ้ไว้ไอ้ไว้ ประเด็นคือต่อไปนี่ต้องหาตัวสีแดงอ่ะคือผมต้องฆ่าสีแดงคือสีแดงเขาทำตัวน่าสงสัยมากแบบ สีแดงคือทำตัวอันตรายมาก
ชัดเจนแล้วล่ะ <coughs> แน่นอนเลย
อ่ะ
เดี๋ยว ทำไมคิดว่าเป็นอะไร
ตอนไฟดับอ่ะอ้นเห็นเอิญอ่ะเดินสวนอ้นไปทางนั้นแล้วซันหน้าตาตรงนั้นด้วยอ้นแบบลองใจไงเฮ้ยเดินไป
ตรงไหน
ตรงห้องที่มันเนี้ยอะไรวะเรียกเข้าไปปุ๊บมันจะมีควันอ่ะเหมือนล้างตัวอะไรเงี้ย
อ๋อใต้ดินน่ะ
ไม่ เดี๋ยวก่อนนะ เราไม่ได้เดินเข้าห้องนั้นไม่ใช่เหรอ
เราเห็นน่ะ
คือ
ฉันเห็นหน้า
อ้นเป็นหรือเปล่าเนี่ยเราเติมน้ำมันอยู่
ล่าสุดเพิ่งเห็นเดินสวนกับตาไป ล่าสุดเลยนะแบบล่าสุดเลย
ไปเติมน้ำมันอันสุดท้าย
ใช่คือจะเติมทางซ้ายบน อันนี้ไม่รู้นะอันนี้ก็พูดตามที่เห็นนะไม่รู้อะคือเพิ่งคืนมาเดินเพิ่งออกจากห้องไฟมา
สวนไปทางขวา ล่างเลย
ก็คือเพิ่งออกจากห้องกล้องแล้วห้องไฟแล้วก็เนี่ยเพิ่งมาเจอเอิญตรงนี้เลยเอิญวัดใครอ่ะชิบหายแล้ว
อ๋อ เออโหวตใครอ่ะ กูโหวตเอิญเนี่ยแหละ โหวตเอิญ
สีแดง
เชื่อกูดิ
อ่ะกูเชื่อใครดีวะ
ไม่งั้นกูไม่บอกเจนหรอก
เอ้ยสีขาวสีดำเอาไงดีวะ
ไม่บอกเจนหรอก
เออกู
นานแบบ
อ่ะ
ไม่
กูเอินไปแล้วอะ
ไม่บอกเจนหรอก
ใจกันหรอก
ไม่งั้นกูไม่บอกว่าเจนเป็นหรอกเฮ้ย
ทุกคนเดินทางผิด
นี่ถ้าเอิญจบปุ๊บ
ไม่ใช่เหรอวะไม่รู้อ่ะกูเห็นเอิญ
เดี๋ยว ไม่รู้ว่าจะเนียนได้ต่อหรือเปล่านะแต่ก็จะพยายามนะครับคนดู ผมไม่รู้นะถ้าเกิดว่าผมฆ่าสีแดงมันจะเป็นตัวเลือกที่ดีหรือเปล่านะฆ่าสีแดงก่อนเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเพราะฉะนั้นผมต้องไล่ฆ่าสีแดงไว้ ใช่ครับมันต้องไล่ฆ่าสีแดงจริงอะ สีขาวเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวก่อนนะมีใครมาตรงนี้ไหมมีใครมาทำไหมโอเค แล้วสีแดงอยู่กับสีดำเลยนะ เอาดิ สีแดงอยู่กับสีดำเลยอะ สีแดงอยู่กับสีดำเลยอะ คือเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าผมฆ่าสีดำเนี่ย สีแดงก็รู้คือเอาง่ายๆตอนนี้ไม่ควรฆ่าใครเลยเว้ย โอ้โหดูดิเล่นยากอยู่เนี่ยเล่นยากอยู่เนี่ย เฮ้ยดูภารกิจดี เอาไงดีวะ ผมว่าเล่นยากอยู่อะ ดูดิเห็นไหม <laughs> ยังไม่เกมตึงเกมตึงต้องฆ่าสีแดงจริงๆต้องฆ่าสีแดงต้องจบสีแดงให้ได้อะ เอาไงดีวะ เอาไงดีวะ ผมว่าต้องปิดไฟฆ่าแล้วก็ต้องโบยให้ได้เว้ย คนดูคิดว่าไงผมคิดว่ามันน่าจะดีนะ ต้องโบยคนที่อยู่ใกล้ที่สุดอะ ต้องปิดไฟก่อนแล้วค่อยฆ่าโอเคไหม โอเคไหม ต้องเอางั้นนะครับต้องเอางั้น เนาะมันไม่มีทางเลือกแล้วอะผมรู้สึกว่าผีน่าจะยังทำภารกิจไม่เสร็จหรือเปล่า
ผีทำ quest เสร็จหมดแล้วใช่ไหม
นั่นไง มันมีการซักถามเนี่ย
หมดแล้วหมดแล้ว
โอเค
ผีโคนเล่นเราเลยตอนเนี้ย ผีเต็มไปหมด
ทำไมไม่ทำภารกิจกันให้เสร็จสักทีอะ ถามจริง
ภารกิจเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนะ
ภารกิจเสร็จแล้ว
ยืนกอดกันทำมะเขืออะไร
เอ๊ะผมกูเสร็จแล้ว
กูเสร็จตั้งนานแล้ว
มีไป มีไปต่อไฟในห้องนะอันสุดท้ายก็เสร็จหมดแล้ว
แสดงว่าผีมันต้องมีคนยังไม่เสร็จ
ก็ไปด้วยกันหมดเลยไปทำภารกิจรวมกันไปเลย
ก็รวมกันไป เดี๋ยวนะ
ทำหมดแล้ว
กูก็เสร็จแล้ว
นี่ทำเสร็จแล้ว
ถ้าผีกัดเราแพ้ได้ปะเนี่ย
แบมก็เสร็จแล้ว
ไม่แพ้ ลองวิเคราะห์เล่นๆดิครับว่าใคร
อ่ะคิดว่าใคร
แต่โมไม่น่าใช่นะโมถ้าโมเป็นอะโมต้องฆ่าอ้นแต่แรกแล้วเพราะอยู่
อืม ใช่
ด้วยกัน
ไปคิดซีไปอ้าว
เอา
เอ้า
อ้าว
ก็
อะไรมึงเนี่ยตา
นึกว่าจะมีสคริปต์ไงเอาชิบหายแล้วมึง
ตาเป็นหรือเปล่า
เอาไอ้ตามันเป็น
เดี๋ยว ดี๋ยว ไม่
เออเราตาเป็นหรือเปล่าเนี่ย
ไม่
โอ้ยอย่าหนีกันไป
มึงตายมึงตายมึงแตกกันเนี่ยกูรู้แล้วแหละ ร้อยแพ้นะครับ
อุ้ยมันไปทำภารกิจกันเนี่ยอุ้ย ดูดิอุ้ยมันจะหนีไปมันจะไปทำไอ้นี่เว้ยดูดิ
เพื่อนหายไปไหนไม่รู้
ตายเรียบร้อย
เห็นไหมบอกแล้วตา
นายมันแน่ว่า
เอาหลังพยายาม ดูเวลาก่อนมันสามารถอย่างนี้ได้ไง นี่แหละมันอันตราย
เข้าคนเจอตัวนายจริง
แม่ง
รับของสี
เหลือเทปเดียวแทงข้างหลังทะลุถึงใจ
ก็เมื่อกี้พี่บท
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm